เรียนสอบถามค่ะ ถ้าเรามาด้วยใจที่ศรัทธา แต่ขณะปฏิบัติกลับทำออกมาได้ไม่ดีเท่าเท่าที่เราอยากให้เป็นทั้ง ทั้งเนื่องด้วยง่วงเมื่อยจิตฟุ้งซ่านการปฏิบัติครั้งนี้จะบาปไหมไม่บาปเลยค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นกุศล ถึงแม้จะมีจิตอกุศลเข้ามาแทรกแต่ว่า เจตนาของโยมมาถือศีลปฏิบัติธรรม จิตเป็นกุศลอยู่แล้ว แต่บางทีเราความเคยชินอย่างที่บอกอะ กิเลสนอนเนื่องในสันดาน มันต้องขึ้นมาให้โยมเรียนรู้อะที่จะสู้กับมัน หนักเป็นเบาเนี่ย ดังนั้นคุณไม่มีบาปเลยครับคุณปฏิบัติธรรมถือศีลปฏิบัติธรรม ไม่มีบาปครับ อาตมาไม่เคยเทศว่าโยมบาปนะทำอย่างนี้บาปนี้ไม่เคยครับ ต่อให้มันเพราะมันเป็นอารมณ์ชั่วคราว มันไม่ได้อารมณ์แท้จริงของโยม คุณมาถึงตรงนี้แล้วคุณจะเบาเลยจากหนักเป็นเบาเลยเออ ไอเราต้องตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปหมดเลย เครียด ความจริงไอ้ไม่ได้ของเราเนี่ยเรายังไม่ไปถึงเจตนาสมบูรณ์ขนาดนั้น ดังนั้นพวกนี้ไม่ไม่ใช่เลยแล้วชอบฟันธงโน่นนี่บาปนะโยม พระไม่มีอะไรจะพูดมีสองข้อเนี่ยบาปกับบุญ สายไม่ได้ปฏิบัติแล้วมีจะพ่อชอบพูด บาปกับบุญ เล่านิทานและบาปกับบุญ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วบาปกับบุญวางไว้ก่อนเพราะตอนนี้ เรากำลัง ขัดเกลาตัวเอง คุณไม่มีบาปหรอกครับ มันต้องขัดเกลาอย่างนี้เพราะจิตอย่างนี้มามันให้เราเรียนรู้อ๋อจิตไม่ดีมันเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่ไม่เบรกไม่หยุดในปัจจุบันนะเดี๋ยวมันจะขยาย คุณกำลัง คุณกำลังสร้างปัญญาให้ตัวคุณเอง ในการดู สภาวะธรรมออก ไม่มีบาปครับ